สาเหตุของข้อเข่าเสื่อมนะครับมีได้หลายปัจจัยนะครับ สาเหตุแรกเลยที่ทำให้เกิดข้อเข่าเสื่อมเนี่ยก็คืออายุนะครับ โดยเฉพาะอายุมากกว่า หกสิบ ปีก็จะเจอได้บ่อยนะครับ แต่ว่าในผู้ป่วยอายุที่มากกว่า สี่สิบ ก็สามารถเจอได้เช่นกันครับ อย่างต่อมานะครับคือน้ำหนักตัวที่เกินครับ ในผู้ป่วยที่มีน้ำหนักตัวที่มากเกินปกติก็จะทำให้ข้อเข่าเสื่อมได้เร็วนะครับ ต่อมานะครับก็คือในผู้ป่วยที่มีการใช้งานข้อเข่ามากเกินไปนะครับ เช่นในผู้ป่วยที่มีการยกของหนักบ่อยๆนะครับ ผู้ป่วยที่มีการยืนนานๆเป็นต้นนะครับ สาเหตุต่อมาครับคือเรื่องเพศนะครับ ผู้หญิงจะมีอาการปวดเข่าได้มากกว่าผู้ชายนะครับ โดยเฉพาะในวัยหมดประจำเดือนนะครับ สาเหตุต่อมาคืออุบัติเหตุนะครับ ในผู้ป่วยที่เคยมีอุบัติเหตุที่ข้อเข่า เช่นการเล่นกีฬา การมีหมอนรองกระดูกเข่าฉีกขาด ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ข้อเข่าเสื่อมเร็วนะครับ และสุดท้ายสาเหตุจากการมีข้ออักเสบนะครับ เช่นเคยเป็นโรคเกาต์ รูมาตอยด์ หรือว่ามีภาวะติดเชื้อในข้อเข่า ก็จะทำให้กระดูกอ่อนเนี่ยโดนทำลาย แล้วทำให้ข้อเข่าเสื่อมเร็วได้ครับ การรักษาข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมีได้หลายวิธีนะครับ ซึ่งแพทย์จะพิจารณาตามแต่ละรายบุคคล แล้วก็ความรุนแรงของโรคนะครับ ในเบื้องต้นครับก็แนะนำให้ออกกำลังกายกล้ามเนื้อต้นขาให้แข็งแรงนะครับ แล้วก็การลดน้ำหนักนะครับก็ช่วยได้นะครับ รวมไปถึงการใช้ยาและก็การกายภาพบำบัดนะครับ ซึ่งถ้าหากวิธีเหล่านี้ไม่ได้ผล ก็แนะนำการผ่าตัดข้อเข่าเทียมครับ จะดีที่สุดครับ การผ่าตัดข้อเข่าเทียมคือการผ่าตัดที่ตัดผิวข้อเข่าส่วนที่เสื่อมและสึกหรอตามอายุและการใช้งานออก แล้วทดแทนด้วยโลหะสังเคราะห์ ซึ่งโลหะที่นำมาใช้ส่วนใหญ่ได้แก่ไทเทเนียม โคบอลต์ โครเมียม และพลาสติกพิเศษ ซึ่งปัจจุบันเป็นวิธีการรักษาข้อเข่าเสื่อมที่ได้รับความนิยมและได้ผลดีที่สุด หลังผ่าตัดคนไข้จะมีอาการปวดที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัด ครับ การวิ่งไม่ได้ทำให้ข้อเข่าเสื่อมนะครับ แต่ในทางกลับกันก็คือการวิ่งเนี่ยทำให้กล้ามเนื้อรอบๆหัวเข่าเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ซึ่งจะช่วยพยุงข้อเข่าเราไม่ให้มีภาวะเสื่อมเร็วได้นะครับ แต่ว่าต้องวิ่งอย่างถูกวิธีและพอเหมาะนะครับ แล้วการวิ่งอย่างถูกวิธีและพอเหมาะคืออย่างไรนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องปรับสภาพกล้ามเนื้อกับเส้นเอ็นของเราให้พร้อมก่อนวิ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามาถึงแล้ววิ่ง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 เลยเนี่ย โดยที่ไม่ได้ยืดกล้ามเนื้อหรือเส้นเอ็นก่อนเนี่ย ก็จะทำให้เข่าเราบาดเจ็บได้นะครับ ข้อสองก็คือการเลือกรองเท้าที่เหมาะสมกับการวิ่งนะครับ เนื่องจากรองเท้าที่ดีจะช่วยลดแรงกระแทกต่อเข่าได้นะครับ ข้อต่อมานะครับคือเราต้องดูอายุแล้วก็น้ำหนักตัวของเราเองนะครับ ว่าเหมาะสมกับการวิ่งได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ไม่ควรหักโหมหรือฝืนร่างกายของตัวเองมากเกินไปนะครับ ข้อต่อมาคือควรบริหารกล้ามเนื้อต้นขาแล้วก็สะโพกให้แข็งแรงนะครับ เพื่อช่วยลดภาระการกระทำต่อข้อเข่าของเราได้นะครับ ดังนั้นถ้าเราวิ่งถูกวิธีแล้วก็เหมาะสมเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะเกิดข้อเข่าเสื่อมเร็วครับ